จะดีและชัวร์กว่าไหม ถ้าจะลงทุนทั้งที แล้วได้เห็นเครื่องจักรจริงในโรงผลิต Taitong Machinery เรายินดีและพร้อมที่จะต้อนรับทุกท่าน ให้เข้าชมสินค้าพร้อมการสาธิตการทำงานของเครื่องจักร โดยช่างผู้เชี่ยวชาญที่สร้างเครื่องจักรเองกับมือ ซึ่งดูแลและควบคุมโดยวิศวกรมืออาชีพ เพื่อให้คุณมั่นใจได้ว่า เงินทุกบาทที่คุณลงทุนจะคุ้มค่าคุ้มราคาอย่างแน่นอนครับ Taitong Machinery พร้อมขับเคลื่อนทุกธุรกิจสู่ความสำเร็จ